ได้ยินอย่างคนกูเอามือออก
อะไร ตรงไหน
เอามือออกเอามือออกเอามือออก
โอ๊ย
ค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะ เงินก็หายากยากนะคะ ใครๆก็อยากได้เงินกันทั้งนั้น แต่พี่ปายนี่มีเคล็ดลับจะบอก ทุกคนลอง add กันเข้าไปที่ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ ดูค่ะ ที่นี่นะคะ เขามีเกมให้ทุกคนเลือกเล่นมากมายเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ รายได้เสริมพี่ปายเนี่ยก็มาจาก แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ ค่ะ เล่นเกมแล้วสามารถมีรายได้เสริมได้ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ add กันเข้าไปที่ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ พี่ปายเนี่ยจะทิ้ง add ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่ปายนะคะที่ช่องปายกึค่ะ ก็วันนี้นะคะ พี่ปายจะมาทำคลิปแกล้งพี่เบลค่ะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะแบบ แกล้งแบบแรงนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพี่ปายนะคะเพิ่งมาจากที่บ้านนะคะ ก็คือปกติเนี่ยก็คือจะมีพี่ปายจะนอนสองที่ก็คือที่บ้านกับที่ร้านนะคะ เมื่อคืนพี่ปายเนี่ยคือไปนอนที่บ้านนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาที่ร้านตอนเช้าก็คือพี่เบลเขาเนี่ยนอนอยู่คนเดียวที่ร้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ พี่ปายเนี่ยก็หายไปทั้งคืนเลยก็ว่าได้ประมาณว่า ก็กลับไปนอนบ้านมันก็ต้องหายทั้งคืนปะ ก็ประมาณนั้นนะคะ คืออย่างนี้พี่ปายจะแกล้งว่าเออ แบบเนี่ยคือหายไปมาหายไปหนึ่งคืนเนี่ยคือมีรอยดูดที่คอ นะคะก็แบบเป็นรอยจ้ำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรอยโดนดูดมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะค่ะรอยที่โดนดูดตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ปายเนี่ยก็จะใช้เนี่ยค่ะน้องลิปสติกนะคะแต้มให้เกิดเป็นสีแดงๆช้ำๆนิดนึงนะคะที่คอแล้วแบบ ไปดูเดี๋ยวพอเราเข้าไปในห้องปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะไปพี่ปายก็จะไปดูก่อนนะว่าพี่เบลทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็จะแบบ ฟอร์มไปอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเห็นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ เดี๋ยวน้องๆมาดูปฏิกิริยาพี่เบลกันค่ะว่าถ้าพี่เบลเห็นรอยดูดที่คอของพี่ปายเนี่ยพี่เบลเขาเขาจะทำปฏิกิริยายังไงนะคะโอเคเดี๋ยวตามไปดูกันนี่ค่ะน้องๆเดี๋ยวพี่ปายนะคะก็จะลงสีแดงก่อน ลงจิ๊กๆ นี่ค่ะ มันแดงไปไหม หนึ่งร้อยตรงนี้ มันแดงไปไหมคะน้องๆว่า ถ้ารอยโดนดูดแบบนี้มันดูแดงไปไหมสาม นี่ค่ะน้องๆ พี่ปายก็จะใช้ลิปสติกนี่เห็นไหมคะ สีมันออกจะเข้มๆม่วงๆนิดนึงนะ แต้มๆแล้วก็แตะๆนิดๆก็พอนะ เพราะว่าคงไม่มีใครปาก ปากใหญ่ ดูด บริเวณได้เยอะขนาดนี้ก็ดูช้ำๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ คอพี่ปายแบบมันจะสว่างนิดนึง มันก็เลยดูเห็นชัดเจน เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเป็นรอยลิปสติกอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าพี่เบลทำอะไร เดี๋ยวเราไปแกล้งอยู่ใกล้ๆพี่เบลกัน โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็พี่ปายก็ขึ้นมาดูก่อนเนาะว่าพี่เบลทำอะไรอยู่ พี่ปายก็จะฟอร์มว่า เหมือนแบบ เออ เล่นเกมอยู่ต้องหาจังหวะ จังหวะที่ว่าเขา เดินออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย พี่ปายต้อง ฟอร์มว่า หิวน้ำหรืออยากกินอะไร มีอะไรในตู้เย็นต้องดูก่อน เพราะถ้าเขาอยู่ในห้อง ถ้าแอบตั้งกล้องเขาก็ต้องเห็นใช่ไหม อ๋อ วิซียังไง บอกเขาว่าอยากกินวิซี แล้วเดี๋ยว ก็ให้เขาออกมาเอาให้ เอาเจ๊งตื่นนานยัง
ตื่นนานแล้ว
จริงเหรอ อืม แต่งตัวซะหล่อวันนี้ออกไปไหนปะนี่
วันนี้เขามีทริปไง
อ๋อ
ทริปเจ้าโนเฮดเดอร์
มาที่ขนอมเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปมั่วบ้านงาน
บ้านงานที่ไหน
<laughs> ก็บ้านงานนั่นแหละที่เขามากันนั่นแหละเขาเรียกว่าบ้านงาน
อ๋อ
เออ
อืมไปกี่โมงอ่ะ
ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวสักพักค่อยไป
อ๋อ โอเค
ครับ ทำไมอ่ะ แล้วทำไม
ไม่เขาว่าจะมาปรึกษาเจงเรื่อง อะไรซะหน่อยอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมต้องถือกล้องอ่ะ
เอาไม่ได้ถือเขาเล่นเกมอยู่
โอเคโอเค นี่มีปูอะไรไม่รู้เกิดมาเนี่ย เขาบอกว่าในรอบหลายสิบปีเลยวะ หลายสิบปีแล้วเนี่ย
จริงเหรอปูอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าปูไก่ตัวใหญ่
อือหือ
นี่ เขาบอกว่าหลายสิบปีแล้วนะมันไม่อุดมสมบูรณ์ไง
อ๋อ เออวันก่อนเขาเห็นเจงไอซื้อวิซีมาเจงกินหมดยัง
ยัง
มีให้หน่อยได้เปล่าเขาหิวอ่ะเขา
แล้วทำไมเดินเข้ามาไม่หยิบล่ะ
เอาเขาลืมเขาตอบแชทเขาต้องแบบเล่นเกมแล้วเดี๋ยวเนี่ยลูกค้าแชทมาถามซื้อของอีก
คุณต้องโดนส้นตีนผมหรือเปล่า
โอเคค่ะน้องๆเขาออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวพี่ปายจะแอบซ่อนกล้องไว้นะคะ โอเคค่ะน้องๆ พี่ปายซ่อนกล้องไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเขาอะจะเป็นยังไง
เต็งกันแล้ว
โอเค
อะไรงงงเอ้า
เออ
อะไรอ่ะ ไอ้ชน เหนื่อยเอาตัวเองนวดดิ
หืม
นวด
ทั้งวัน
นวด ตัวเอง
อะไร
คอเป็นอะไรมา
ไหน
คอมึงอะไปโดนอะไรมา
ตรงไหน
ตัวเองอยากกวนตีนเอามือออก
อะไร ตรงไหน
เอามือออกเอามือออกเอามือออก
โอ๊ย โอ๊ยหก
ไหนดูดิ
อะไร
มึงไปโดนใครดูดมาเนี่ย
ไหนไม่มีตัวเองคิดไปเองหรือเปล่า
เอามาดูปล่อยปล่อย มึงจะปล่อยไหม ไม่ปล่อยกูต่อยมึงนะ เร็วๆ
อะไรเขาหมดมันกัด
ไม่ใช่มดแล้วตัวเอง
มดมันกัดจริงๆแล้วเขา
ไม่ใช่มดละมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเขาก็เกา เขาเกาจริงๆตัวเองดูดีๆก่อน
มันลอยดูดตัวเองมึงอย่าปัญญาอ่อน
ใครจะดูดตัวเองเขาไปนอนกับลูกมา
มึงแอบไปนอนที่อื่นมาใช่ไหม
เขาไปนอนกับลูกมา ตัวเองไม่เชื่อใจเขาเหรอ
เออ
เอ้า อยู่กันมาห้าหกปียังไม่เชื่อใจเขาอีกเหรอ <coughs> โอ้ไม่ใช่ห้าหกปีดิสี่ห้าปีเลยนะ ตัวเองไม่เชื่อใจเขาอีกเหรอ
มึงนี่มันร้ายนะ มึงไปโดนใครดูดมา
เขาบอกว่าหมดมันกัดแล้วเขาก็เกา
มดพ่อมึงกัดเป็นจ้ำๆเนี่ยมดพ่อมึงกัดเป็นจ้ำๆเหรอ
โอย โอย โอย
จ้ำไหนจ้ำไหน
จ้ำเป็นจ้ำๆเลยเนี่ย
ไหนดูสิ ไหน เอา
อ่า มึงกวนตีน
ไอ้ ทำไมก็พูดกันดีๆก็ได
ตัวเอง
้ ไม่ใช่เหรอ
มึงโดนใครดูดมาเอาดีๆ
อะไร
เอาดีๆ
ถ้าเขาบอกความจริงจริงจะ ทำอะไรเขา กูยังไม่ทันพูด เดี๋ยวดิ
จับหน่อย
ถ้าเขาพูดความจริงแล้วตัวเองจะเป็นอะไรเขาไหม
แล้วขอขอดูดข้างนี้ก่อน
ฮะ
เขาดูดก่อนข้างนี้เขาจะดูว่ามันอะไรนะ
ว่า จะบ้าเหรอ
เต็งเร็วๆแต่กูว่ามันเหมือนอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่ง
ไหน อะไรแปลกไหนใช่หรือเปล่า
เต็ง
อะไร
มันเป็นสีนี่
<laughs> ก็สีไง
สีเหยหรือเปล่าไอ้สัส มึงแกล้งกูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยกูว่าแล้วทำไมถือกล้องมาเนี่ยแล้ว
เอา ก็อยากรู้ว่าเออถ้าตัวเองเห็นเขาอ่ะโดนดูดคอมาตัวเองจะรู้สึกยังไงรู้สึกไงถ้าเห็นถ้าเขาแบบว่าโดนดูดคอมาจริงๆหรืออะไรเงี้ย
ไม่เราก็ต้องถามก่อนว่าอะไรนู่นนี่นั่น
จริงเหรอยังมึงไม่ถามกูด้วยเหรอ เมื่อกี้แต่มึงเห็นแล้วมั้ย
เอ้าก็อันนี้ก็เหมือนนะ ว่าเหมือนไหมล่ะ
เหมือนป่ะ
เหมือน
โอ๊ยเชี่ย
มึงไม่โดนใครดูดมากูถามจริง
ใครดูดอะลองดิอะลองดิ
อ๋อเป็นสีนี่หว่า
เออ เปล่า
เฮ้ยแต่มันเหมือนเลยเราเหมือนแบบเหมือนเหี้ยเลยเออเหมือนมากเลย
จริงเหรอเหมือนมากเลยเหรอ เก่งปะล่ะเก่งปะล่ะ
เก่ง
สุดยอดเลย
มึงมันเหลี่ยมนะ
<laughs> อะไรหน้า
เจ้าแม่
คือหน้าเหลี่ยมเลย
เจ้าแม่เจ้าแม่แห่งการแกล้งอะมึงเนี่ย
อ่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะเนี่ยอยากรู้จังว่าคลิปต่อไปจะแกล้งอะไรพี่เบลดี
เดี๋ยวแล้วมึงตั้งกล้องไว้ไหน
ฮะ
ตั้งกล้องไว้ไหน
ให้หาเอามุมหาแต่ละมุมเลยหาเอาหาหา
<laughs> กูว่าแล้วกูเปิดประตูมาทำไมไม่เห็นนี่อ่ะ <laughs> ไอ้พวกเวน ใครเป็นคนขอให้พี่ปายแกล้งพี่วะ ใส่สักทีว่ามาสิเมืองวะเขาก็
ก็
เขาก็รีบๆอยู่ด้วยนี่
น้องๆคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยนะคะตอนนี้นะคะก็ถ้าใครแบบว่าเออทำไม เวลาพี่ปายโพสหรือว่าเออคลิปมาคลิป
เหมือนนะ
จริงเหรอ
เออเหมือนเลย
ถ้าใครแบบว่าไม่ค่อยเห็นคลิปพี่ปายนะคะก็ลองกดออกไปก่อนนะคะแล้วกด
กดเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่
เออกด คือต้องกดเริ่มติดตามก่อนแล้วก็ค่อย
ไม่ต้องติดตามแล้ว
<laughs>
แล้วกดติดตามใหม่ คือมันเป็นบั๊กของ YouTube ครับทุกคน
ค่ะทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยแล้วสิ่งสำคัญเลยถ้าอยากมีรายได้เสริมเนี่ยอย่าลืมแอดกันเข้าไปที่ แอด อาร์ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ ค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะผิดหวังมาจากค่ายไหนเนี่ยบอกได้เลยว่า แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.